หน่อยนะคะฟังหน่อย ทบทวนนิดนึงนะคะ ลูกโป่งที่ท่านถือไว้ ถ้าใครปล่อยก่อนกำหนด บันไดซ้ายถ้าท่านเดินมาก็อยู่ด้านขวา บันไดที่สองเดินที่ส้มก็เดินอ้อมด้านหลังด้านหลังเนี่ยเดินได้แน่ นะเดี๋ยวยังไงคณะกรรมการน้องวินคะเดี๋ยวตาชาเลตนะน้องวินต้องดูด้านนู้นด้วย
เชิญนะเชิญนะเชิญเชิญ ครับ ถือโอกาสนี้ได้ปรับรูปแบบนะครับของการจัดสวัสดิการชุมชนจังหวัดนครนายกของเรานะจากที่เราเคยนะจัดนะเป็นเรื่องของนิทรรศการนะครับแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กันต่างๆนะครับแต่วันนี้ นะครับเครือข่ายหน่วยงานนะครับที่ทำเรานะครับเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในก็ขอกราบเรียนเชิญนะครับท่านแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญผู้ที่เกี่ยวข้องสู่ ความพร้อมนะครับหรือการเตรียมพร้อมนะครับของการ สานสัมพันธ์นะครับสมัชชาสวัสดิการชุมชนจังหวัดนครนายกนะครับย่อมได้ทุนสงเคราะห์สอบให้ทุนสู่
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ท่านทวี
เงินวันละ 1 บาท ปีละ 365 บาทนั้น ได้มีการจัดระบบการดูแลซึ่งกันและกัน โดยประชาชนเพื่อประชาชนของประชาชน รัฐบาลได้เล็งเห็นความสำคัญจึงมีนโยบายสนับสนุนงบประมาณ โดยประชาชนสมทบ 1 บาท รัฐบาล 1 บาท ท้องถิ่น 1 บาท ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อยกระดับให้สวัสดิการชุมชนนั้นเป็นวาระแห่งชาติ เป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงของชุมชนฐานรากฟื้นฟูสังคม เพื่อความเข้มแข็งในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน จังหวัดนครนายกมีการดูแลด้วยระบบสวัสดิการชุมชน และได้พัฒนาขยายพื้นที่ตละ 1 บาท และนำไปจัดสวัสดิการให้กับและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งสิ้นเป็นเงิน 12 ล้าน พัฒนาตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านประกอบไปด้วยสมาชิกกองทุนสวัสดิการชุมชน เครือข่ายสวัสดิการชุมชนระดับภาค
เพื่อ นำเงินที่ได้และรวบรวมไว้เนี่ยครับเป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่าง3ฝ่าย ในการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนสมาชิกในชุมชน ได้อย่างทันท่วงที ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่า หลายๆท่านเองได้เป็นสมาชิกและได้มีส่วนร่วมในการช่วยเหลือ เพื่อน ขณะเดียวกัน การทำกิจกรรมร่วมกันนั้น ก็จะทำให้เรามีความทุนสวัสดิการชุมชนและเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทั้งหมดในวันนี้นะครับที่ท่านได้ มาร่วมกิจกรรม
ก็ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้ตีฆ้องเปิดงานนิดนึงครับ
ครับเป่าลูกโป่งครับเพื่อเป็นการเปิดงานนะครับ
ครับริ้วขบวนที่หนึ่งนะครับ ริ้วขบวนของคณะกรรมการขับเคลื่อนสวัสดิการชุมชนจังหวัดนครนายกของเรา ครับริ้วขบวนนั้นนะครับจะเป็นริ้วขบวนของอำเภอ นะครับกองทุนสวัสดิการอำเภอบ้านนานะครับทุกตำบล
ครับแล้วก็ตามไปด้วยอำเภอเมืองครับ เย็นนะฮะคุณน้อยเตรียมไว้ให้ด้านล่างเพื่อเอาไป เขาเรียกอะไร ไปแจกเองอะไป ได้ถ้วยหรือไม่ถ้วยหรือจริงๆแล้วได้ทุก